อุ้ยหนึ่งหนึ่ง
อะไรวะ
ประตูประตูอ้า
อย่าแล้วกินไม่เห็นกู
กูกูจะเกิดใหม่
มึงดูหน้าเริ่มเกมดิ
จอขาว
ไม่ต้องออกเข้าใหม่มันกำลังโหลดแมปอยู่
แบบ
ไอ้กูจะอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังกิจหลังจากที่คุณช่วยวันกีฬาสีของโรงเรียนเสร็จ คุณกำลังจะกลับบ้าน แต่ครูคุณครูก็เริ่มหลอกหลอนคุณทำให้คุณไม่สามารถออกจากโรงเรียนได้ เป็นเกมที่เรื่องราวสร้างจากตำนานของไทย มนต์ดำและด้านมืดของไทย มึงฟัง story ดิ
What the fuck กูได้ยินว่าคนดำ
คนดำอะไรมนต์ดำ
เอ้ยมันอยู่หน้าโหลดเกมไหนวะเฮ้ย
รอรอ มันจะขึ้นเครดิตเหมือนหนังสามมงคลฟิล์มอะมึงรอดูนะ
ต้องรับผิดชอบกูทั้งโน้ตบุ๊กกูพัง
พังก็มึงมึงเป็นคนเล่นเกมนี้มี jump scare แล้วมีเอฟเฟกต์
ไอ้พอส
เล่นด้วยความระมัดระวัง <laughs> เอฟเฟกต์ไฟกระพริบเขาบอกอย่างนั้น
นั่นแหละกูว่า
เฮ้ยมีภาคไทยด้วย
โอ้ six พี เอ็ม เฮ้ยปีเตอร์
มึงได้ยินภาคไทยไหมกิจ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมึงเพิ่งไปก่อนกูกูยัง กูอยู่หน้าโหลดเกมอยู่เลย หน้าอะไรนะหน้าหน้าหน้า present หน้า intro
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้มางานกีฬาสีกันนักเรียน
มึงต้องดู cutscene เมื่อกี้
ฉันต้องช่วยงานจนเย็น ฉันต้องช่วยงานอย่างเย็นเลยวันนี้อ่ะ
เสียงภาคไทยเขาดีมากเลยนะเรารู้จักค้นหาว่ะ
อุ้ยเหี้ย
<laughs> ก็ครูแค่ครู
นักเรียนคุณครูเป็นเหี้ยอะไรนะ
คุณครูหน้าขาว
ถ้าเกิดเสียงยังดังแบบนี้อยู่กูตายแน่นะเนี่ย
แต่อย่าถอดหูฟังนะ เพราะว่ากูเปิดเสียงเต็มสวัสดีกิตกูอยู่ข้างหลังมึง
ไหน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  สับโลสับโลเฮ้ยอะไร
<laughs> มันบอกว่าลืมแท็บเล็ตที่ห้องนะ
อะไรเขาพูดอะไร
บอกว่าต้องกลับไปเอาแท็บเล็ตก่อน ค่อยกลับบ้าน เราอยู่ห้องไหนวะกิตห้องนี้วะ
จำถ้าเกิดจำได้มันห้องมันอยู่ข้างบนเปล่า ห้องไหนห้องไหน
หรือมี stamina ด้วยกด shift เพื่อวิ่งนะ
ไม่ใช่เราต้อง ต้องขึ้นบันไดหรือเปล่าต้องขึ้นบันไดหรือเปล่าไม่ก็ขึ้นลิฟต์อะ
อ๋อ มันต้องว่าต้องไปชั้นสาม
เอาแท็บเล็ตห้องเรียนชั้นสามไงชั้นสาม
ไปด้วยกิจ
เฮ้ยถ้าอิงจะถ้าจริงถ้าอิงจากโรงเรียนไทยเราบันไดต้องอยู่แถวนี้นี่แถวข้างหน้าเนี่ยกูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่ขนาดกูลดเสียงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย jump scare ทีกูไม่ตายห่าเลยเหรอ
อย่าไปกลัวเว้ย มึงมีกูอยู่
เนี่ยชั้นสามแล้วชั้นสามแล้วห้องไหนอ่ะไม่นั่นปะ
นั่นไป
ขาวๆน่ะ
ขาวๆน่าจะตรงนั้นแหละ มันไฮไลท์ไว้ให้ด้วยว่ะ ดีว่ะ
เอ้ยไม่ใช่ตรงไหนไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
ไม่ใช่ห้องนี้
ปะปะปะไปเอาด้วยกัน
รอละ iPad Air ห้า
อุ้ยเหี้ย
ปิดวิทยุได้กิจ
ใครจะปิดใครจะปิด
<laughs> กูปิดเอง <laughs> เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ยังไม่กลับบ้านกันนักเรียน
<laughs>
เฮ้ย
แอโรบิกยามเย็น ทำไมยังไม่กลับบ้านนักเรียน
เดินจุดเ
โอ้ปิดประตูอย่างดังเลย
ออเฮีย
กระดาษวิชีบอร์ดด้วย
นี่
อ๋อวิธีเอาชีวิตรอดจากผี
เก็บกันเอาตัวรอดไอ้เหี้ย
<laughs> กดรัวเพื่อเริ่มเนี่ย
อะไรเนี่ยห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัยน้ำเศษผมผสมตะปูไปเผา โอเค ยันสีแดงนั่นหนึ่งจำไว้นี่ห้องนี้ห้องนี้ปลอดภัยไว้
ใช่ใช่
ไปกูมาโก้ซ้ายมือซ้ายมือมีตัวหนึ่งเจอกูพีกไว้พีกพีกพีกไม่มี
เราต้องหาตะปูใช่ปะ
จุดไฟ
นี่ปะกิจ
มึงเมื่อกี้มึงไป interact อะไรมาหรือเปล่า
ไอ้ยกูได้แล้ว อะไรวะ
ประตูประตูอ้า
<laughs> อย่าแล้วกินไม่เห็นกู
กู
อุ้ย
เกิดใหม่
เอินเกิดใหม่เป็นสลามไปซะแล้ว
เกิดใหม่ใช่ไหมเออ
ห้องเมื่อกี้มีตะปูนะเว้ย
ตะปูมาทำอะไรได้
เอาไปเผาไง
มันจะเกิดมันจะเกิดใหม่ที่เดิมปะ
น่าจะอยู่ห้องนั้นนะเฮ้ย
มันมาเล่นแบบมึงเฮ้ยอะไรมึงเฮ้ยอะไร
<laughs>
ใครมันบ่นข้างหูกูเนี่ย
พีกไป
อุ้ยไอ้ยี่นึง ตกใจ
<laughs>
<laughs> ต้องโผล่ฟ้องกูนะไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีในการวิ่งเสียงดังนี่มีแต่แหละ
จำห้องนี้ไว้นะเว้ย เราต้องวิ่งเข้าตรงนี้
ได้เลยเปียตู้ด้วย เสียงใกล้ๆกูอะ
เราอยู่ชั้นล่างปะเนี่ย
อยู่ไหน มึงมึงอยู่ไหนก่อน
กูอยู่ชั้นสาม มึงลงให้คิด
ไอ้หนึ่งหนึ่งกูหลอนแล้ว
กลับมาตรงบันไดก่อนนะ
ไหนวะ
กูได้ที่จุดไฟ ดีข้างหลัง
โอ้เหี้ยโอ้ย มึงก็รู้กูกลัวผี ยันแดงยันแดงยันแดง
อ๋อนี่ไงจุดไฟได้
อือเอ้ยมึงจุดไฟแล้วหนึ่ง
ล่อผีป่าวะ
ถ้ารอผีถ้ารอผีจริงเราจะอยู่ทำไมเราหนีดีกว่าปะ
กินมึงตามกูมาวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตามมึงเลย ขึ้นมาข้างบนมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างนี้ ข้างหลังเออ
ทางนี้ โอเคเดี๋ยวละอ่ะเราไปพร้อมกันดีกว่าเดี๋ยวกูตามหลังมึงเอง
กิด
อย่านะอย่านะ
กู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 เริ่มกลัวแล้วว่ะ
มีกันสองคน มีกันสองคนมึงอย่าจำกูคนเดียวนะ โอเค
เดี๋ยวกูไปหาชั้นสามนะ
ผีไม่แหลกเสียง ไปด้วยดิ
ชั้นล่างมีไฟนะเราต้องหาตะปูมามาเผาข้างล่างอะ
ผีไม่ ผีไม่แหลกเสียงเปล่าวะ
มันไม่น่าจะ interact เสียงอะ
ทำไมกูจะได้วิ่ง
มันเห็นคนแล้วมันจะวิ่งใส่เลย
เดินไอผีเปโด เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องหลังกูห้องหลังกูห้องหลังกูลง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 ห้องนั้นห้องเปิดประตูเห็นไหมนะนี่แหละห้องนั้นแหละมีห้องนั้นแหละ เดี๋ยวลาทาผีไปแล้วหนึ่งไปในห้องนั้นน่ะ
มันอยู่ในนั้น
นั่นแหละไอ้ห้องนั้นเลย ไหนว่าปลอดภัยไว้เนี่ยหนึ่งมึงอย่าไปหนึ่งมันมันมัน stun อยู่มัน stun อยู่อยู่นั่นแหละไปเราไปหาชั้นล่างเนี่ยปะ ไม่ล่างก็บนอ่ะมึงเอาสักที่
รู้ละกิจ
ห้องนี้ไม่มียัน
มันเล่นกับความกลัวเลยเว้ยเราต้องไปไปหาชั้นสามเว้ย ถ้าเราไม่หาเกมมันจะไม่สำเร็จเว้ยเชื่อกู
เหรอ ไหนลองลองลองโผล่ไปดูดิ
จริงว่า
หรือว่าผีมันบั๊กวะ
เฮ้ยมันอยู่นี่นี่จริงพี่กิดกิด
ผีมันบั๊กเปล่าผีมันบั๊กหรือเปล่าทำไมมันถึง
ไม่ มันยืนจ้องหน้า
ไม่โผล่ อ๋อ cut cutscene cutscene cutscene
ไม่ใช่
อุ้ย มีอะไรมีอะไร ตัวใครตัวมันเนี่ยตัวใครตัวมัน นี่กับความกลัวกลัว
กิกูโดนผีไล่กิด
ไปไหนวะเหี้ยแม่ง ไปข้างบนแล้วเหรอเร็วจัด
ปิดประตู
สวัสดีไอ้หนึ่งกูเจอมาละ
มันเกิดห้องเดียวกูใช่ไหมล่ะกิดที่มันจะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้มาเร็ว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 
ปิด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 
ปิดปิด
เอ้ย
เอ
เอ้ย อีจ้ะโอเคไม่อยู่
อกูหนีไม่ทันชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่รู้แต่กูเฝ้าหน้าบ้านให้
กูเจอแล้วกิด กูได้มาแล้วหาห้องที่
อ๋อไปเผาอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยกิดกิดมันอยู่อ่า
ห้องข้างล่าง ใครใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
มันเดินขึ้นบันไดมาจ้าเอกูเลย
เดี๋ยวแล้วกู แล้ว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 เผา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 
เผาเลยเผาเลยเผาเลย เดี๋ยวแทงให้สวยสวยสวย
เรียบร้อยเผาแล้วหนึ่ง
มันมาปะมันมามา
หนึ่ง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 
ขึ้นขึ้นชั้นสามขึ้นชั้นสามชั้นสองก็ได้ชั้นสองก็ได้เออ แม่งวิ่งอย่างเร็วเลย เดี๋ยวเฝ้าบันไดให้ลงไปเลย อยู่ชั้นสามเฮ้ย ลงไปเลยลงไปเลย ไปหาชั้นสามต่อนะ
เอ็นมัน
ฝากด้วยกิจ
มันป้าข้างแล้วมันบ้าข้างแล้วมันตาแดงแล้วหนึ่งมันตาแดงแล้วมันจะกลายเป็นแคนิกิคุ้งไหมเฮ้ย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 
กิจมันไล่กิจ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ มันบักมันบักเชื่อกูเถอะ
แต่ไม่น่าจอกูยืดวะ กูเข้าห้องก่อนเลย
นี่เจอแล้วนี่ของจริงของจริงอยู่นี่ของจริงอยู่นี่ของจริงอยู่นี่ แม่งหันไม่ได้หันหลังไม่ได้เลย
เฮ้ยมันเกิดห้องนี้เลยนี่
นั่นหนึ่งหน้ากูน่ะ
กูเห็นมันแล้ว มาสิจ้า เพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน เฮ้ยกูเจอแล้วกิจ
หลอนจริง ไหนไหนไหน
เจอแล้ว
เผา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 
กำลังไปเผา ชั้นล่างมาเจอกูที
กูเผากูเฝ้าอยู่ห้องเผา กูเฝ้าอยู่ห้องเผาอยู่ห้องเผากูอยู่ห้องเผากูบอกเลย ถ้าเดินถ้าคนเดินมาไม่ใช่มึงนะ
เผาแล้ว คัสซีน
เอ้ย
<laughs>
ไม่สวย หุยหุย
ทำอะไรกันคะแล้วก็มุดดินหนี
แปลงร่างได้ด้วยเหรอ ยังไงต่อ